สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนคิดยังไงกับคำว่าการนะคะ ได้เจอเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักในระหว่างทางการเติบโตในชีวิตบ้างคะ บางทีนะคะ การที่เราเติบโตขึ้นอาจจะมีเพื่อนหลาย ๆ กลุ่มหล่นหายจากชีวิตเรา และมีผู้คนใหม่ ๆ เข้ามาพบพาในชีวิตเราในทุกช่วงเวลาทุกช่วงชีวิตของเรา ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ ทุกสิ่งในชีวิตเราเราไม่สามารถควบคุมหรือว่าให้ใครอยู่ในชีวิตหรือออกไปจากในชีวิตได้ แต่ทุกคนเชื่อเถอะค่ะ ว่าการใช้ชีวิตของเราและการเติบโตของเรานะคะ จะทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่และเข้มแข็งขึ้นในสิ่งที่เราเลือกที่จะทำที่จะเป็นค่ะ วันนี้นะคะน้องแบมก็ได้มีโอกาสมาเจอพี่ๆนะคะ ที่นะคะรู้จักกันผ่านโซเชียลนะคะ ก็คือทำความรู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนกันค่ะ ทุกคำว่าการเริ่มต้นใหม่หรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าทุกบางครั้งนะคะ การคาดหวังหรือว่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเรามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มีคนจากหายจากชีวิตเรา แล้วก็มีคนใหม่มาเติมเต็มเรา ทุกการเติบโตของเราเราโตขึ้นนะคะ การเลือกคบเพื่อนหรือว่าการใช้ชีวิตของเราก็แยกย้ายกันเติบโตค่ะ ทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกเพื่อนทุกคนนะคะ ก็คือมีหน้าที่และมีเป้าหมายชีวิตที่ต่างกัน การที่น้องแบมออกมาใช้ชีวิตแล้วก็มาเจอเพื่อนในกลุ่มใหม่ ๆ ก็คือเรานะคะมีการเติบโตแล้วก็มีการนะคะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรมากขึ้นนะคะ อย่าลืมเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้รู้จักคนอื่น แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองเลือกนะคะ เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตเราสิ่งที่เราจะเก็บไปได้ก็คือความทรงจำค่ะ มิตรภาพนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาไม่มีคำว่าเรื่องบังเอิญค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมามันก็คือ connection นะคะ คือการที่เราพัฒนาตัวเองแล้วก็เห็นความสำคัญต่อคนรอบข้างนะคะ คือพี่สองคนนี้นะคะเป็นสาวอีสานค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ไม่ได้เจอกันมาก่อนนะ คือเจอเจอกันผ่านช่องทางโซเชียลนะคะ แล้วพี่เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็น taste สายฝอแล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนวิธีการทำคอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งพิธีวิธีการทำคอนเทนต์ต่างๆ ของแต่ละคนก็แตกต่างกันค่ะ มีหน้าที่และเป้าหมายชีวิตที่ใกล้เคียงกันก็คือประสบการณ์และสิ่งที่ต้องการนะคะ เราก็มาแชร์เกี่ยวกับการทำคลิปตัดต่อนะคะ การเดินสายฝอและเทคนิคต่างๆ ในการใช้ชีวิตแบมก็เป็นเด็กสุดค่ะ แล้วพี่ๆเขาก็ได้เปิดโอกาสที่จะมาเจอแบมค่ะ ซึ่งพี่ๆเขาสวยมากน่ารักมาก ถ้าแบมนะคะไม่ให้โอกาสตัวเองที่จะออกมาเจอพวกพี่เขา แบมก็ไม่ได้รู้ที่แล้วก็ไม่ได้เจอสิ่งใหม่ ๆ ที่เราอาจจะออกจากกรอบความคิดใหม่ ๆ ที่เราจะเริ่มจากคนอื่นค่ะ การที่แบมออกมาใช้ชีวิตนะคะ วันนี้น้องแบมมากินกาแฟอยู่ที่เมืองเก่าภูเก็ตนะคะ แล้วก็ได้มาเจอพวกพี่เขาก็คือนัดกันก็มาเลยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งเป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักพี่ๆทุกคน อยากทำยังไง อยากเป็นคนยังไง ก็ไปอยู่ใกล้คนแบบนั้น อยากใช้ชีวิตยังไง เราก็อย่าลืมนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง การที่เรานะคะเจอเพื่อน เจอคนที่เขามองเป้าหมายเดียวกันกับเรา หรือได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครหลายๆคน นั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันคือสิ่งที่เราเลือกได้ ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าชีวิตเดิม ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกที่เลือกออกจากชีวิตหรือเดินจางหายไปจากชีวิตเรา ทุกคนล้วนเติบโตในพื้นที่ที่ตัวเองคู่ควรกับที่แห่งนั้นค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ